เซตนะครับ ถ้าบอกว่ากลางมาทั้งปีเนี่ย ปี หกสาม เราลบ แปดจุดสาม แต่ถ้าเราหั่นครึ่งปีนะ ครึ่งปีแรกของปี หกสาม ลบ สิบห้า ครึ่งหลังบวก แปด โอเคนะ ข้อมูลนี้ผมไม่ได้มโนเองนะ เป็น fact นะครับ เป็น fact นะ ปี หกสี่ บวกต้นปีบวกปลายปี ปี หกห้า ครึ่งแรกลบเจ็ด ครึ่งหลังบวกแปด ปี หกหก ครึ่งแรกลบสิบครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ สาม ปีล่าสุด ครึ่งหลังเซตเป็นไง เซตเป็นบวก สาม ปีล่าสุดครึ่งหลังเซตเป็นบวกนะครับ มีหลายเหตุผลที่ทำให้ครึ่งหลังเซตเป็นบวก และผมเชื่อว่าปีนี้ครึ่งหลังเซตเป็นบวก ผมมั่นใจ ถ้าแล้วถ้าผิดจะเป็นไง ตามตัวผมให้เจอนะครับ <laughs> ถ้าผิดก็ตามตัวผมให้เจอแล้วกันนะครับอ่า ผมจะปุ๊บปั๊บหายไปแล้วผมอะอะไรผมเคยพูดเรื่องอะไรเหรออ่า แต่ผมได้วางเงินเบสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ